สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับ จะพาคุณผู้ชมไปดูกบ ที่ตายอยู่บริเวณรอบๆบ่อนะครับซึ่งเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เป็นแผลเน่าเปื่อย นะครับตามลำตัวนะครับตามบริเวณขาหน้าขาหลังบริเวณหัวบริเวณปาก นะครับแล้วก็จะมีลักษณะท้องนะครับแดงๆประมาณนี้นะครับ คือกบเหล่านี้นะครับที่ตายเนี่ยก็คือแยกออกมาจากบ่อ นะครับก่อนหน้านี้ก็ ทำการรักษาแล้วนะครับทำการรักษาโดยใช้ยาปฏิชีวนะนะครับแช่น้ำรักษาแล้วก็ใช้ยาหยอดใช้ยาทานะครับ อาการก็เอาไม่อยู่นะครับก็คืออาการหนักแล้วมีแผลเยอะนะครับตามตัวลุกลามหนัก ก็เลยแยกออกมาไว้นอกบ่อนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับคือแผลนี่ จะเอาการมากๆนะครับหนักเอาการ ก็เลยแยกออกมาไว้ข้างนอกในที่สุดก็ตายนะครับคิดว่าไม่รอดแล้วนะครับทำการหยอดยาทำการ หลายๆอย่างแล้วนะครับก็ไม่รอดนะครับเพราะว่าอาการหนัก ก็เลยแยกออกมาทีนี้กบนะครับมันจะไม่เหมือนสัตว์ทั่วไปก็คือไม่มีภูมิต้านทานโรคนะครับเวลาเชื้อแบคทีเรียเข้าไปข้างใน นะครับก็จะทำให้กบตายอ่อนแอลงแล้วก็ตายในที่สุดนะครับ เป็นลักษณะประมาณนั้นนะครับอันนี้คือตัวนี้ยังไม่ตายนะครับแต่ดูแล้วไม่น่าจะรอดนะครับอาการก็ค่อนข้างที่จะหนัก นะครับหนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกัน นะครับ นั่นคือโรคที่ทำให้ เป็นผลร้ายนะครับกับคนที่เลี้ยงกบเอามากๆนะคือถ้าเป็นแผลแล้วนี่นะครับติดเชื้อแบคทีเรียอะไรประมาณนี้ นะครับยังไงก็ไม่หายนะครับเพราะกบไม่มีภูมิต้านทานในที่สุดก็จะตายนะครับ ในที่สุดก็จะตาย ตายแล้วนะครับเชื้อแบคทีเรียก็จะลุกลามนะครับติดนะครับไปยังอีก หลายๆตัวที่อยู่ในบ่อเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าติดเชื้อหนึ่งเราต้องแยกออกไปทันที นะครับแยกออกไปแล้วก็ทำการรักษานะครับการรักษานี้ก็ใช่ว่าจะหายนะครับ ถ้าอาการหนักลุกลามนะครับก็คงจะยากพอสมควร นะครับในการที่จะทำให้กบหายนะครับส่วนใหญ่ก็จะตายนะครับเพราะฉะนั้น วิธีป้องกันก็คือดีที่สุดนะครับวิธีป้องกันดีกว่าวิธีรักษานะครับคุณผู้ชม นะครับบอกไว้เลยว่าการป้องกันดีที่สุด นะครับการรักษานี้ไม่ค่อยได้ผลนะครับการป้องกันก็คือ นะครับต้อง ทำให้น้ำนี้สะอาดนะครับทำให้น้ำนี้สะอาดอยู่ตลอด ไม่หมักหมมไม่ให้เกิดเชื้อแบคทีเรียนะครับด้วยการไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การล้างทำความสะอาดบ่อการเตรียมบ่อนะครับ การฆ่าเชื้อเป็นระยะระยะการใช้เกลือการใช้ด่างทับทิมอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าการเติม EM เพื่อปรับสภาพน้ำทำให้น้ำนะครับปราศจาก เชื้อโรคนะครับ ก็จะทำให้ เป็นการดูแล กบการป้องกันกบไม่ให้เป็น โรคนะครับดีที่สุด ครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาแชร์สู่คุณผู้ชมได้รับชมกัน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ